สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ วันที่ 29 มีนาคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวนะครับว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีน ได้ยินดีต่อการผ่อนคลายความตึงเครียดในภูมิภาคตะวันออกกลางในระหว่างการหารือทางโทรศัพท์กับเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซัลมานมกุฎราชกุมารและนายกรัฐมนตรีของซาอุดีอาระเบีย หลังจากที่จีนเป็นตัวแทนในการเจรจาข้อตกลงปรับความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างอิหร่านและซาอุดีอาระเบียที่กรุงปักกิ่งเมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2566 ที่ผ่านมา ความเคลื่อนไหวดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่ความสัมพันธ์แช่แข็งนาน 7 ปีซึ่งทั้งสองชาติต่างก็ทำสงครามตัวแทนในหลายสมรภูมิในภูมิภาครวมถึงสงครามในเยเมน ด้านมกุฎราชกุมารแห่งซาอุดีอาระเบียแสดงความขอบคุณสำหรับการสนับสนุนของจีนในการพัฒนาความสัมพันธ์กับชาติเพื่อนบ้าน ขณะนี้ทั้งอิหร่านและซาอุดีอาระเบียเตรียมเปิดสถานทูตในเมืองหลวงของสองประเทศก่อนสิ้นสุดเดือนรอมฎอนถือเป็นเดือนศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อของศาสนาอิสลามนับเป็นพัฒนาการครั้งใหญ่สำหรับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงที่ผลักดันให้จีนนั้นมีบทบาทเชิงรุกในสถานการณ์โลกความเคลื่อนไหวนี้เนี่ยครับก็ต้องบอกว่าเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทีเดียวเมื่อทางด้านซาอุดีอาระเบียกับทางด้านอิหร่านนั้นกลับมาฟื้นความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งซึ่งทำให้ภูมิภาคตะวันออกกลางนั้นเกิดความรักความสามัคคีความแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นจากก่อนหน้านี้มีความขัดแย้งระหว่างประเทศเนี่ยนะครับมากพอสมควรโดยเฉพาะการดึงเอาเรื่องของความเชื่อทางศาสนาระหว่างนิกายซุนนีกับนิกายชีอะห์นั้นเนี่ยเข้ามาผสมกับความขัดแย้งจนทำให้หลายประเทศนั้นมีความไม่ลงรอยกันอยู่พอสมควรและก็ทำให้ชาติตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกานั้นใช้ช่องว่างของความขัดแย้งในภูมิภาคนั้นเนี่ยครับเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์จนกระทั่งจีนเข้ามากลายเป็นกาวใจเชื่อมความสัมพันธ์ทำให้ภูมิภาคแห่งนี้กลับมาฟื้นความสัมพันธ์กันอีกรอบหนึ่งโดยเฉพาะระหว่างทางด้านอิหร่านกับซาอุดีอาระเบียก็ส่งผลให้ประเทศอื่นๆที่อยู่ทั้งสองฝั่งนั้นเนี่ยครับกลับมาคืนสัมพันธ์กันอย่างเช่นซีเรียเองนั้นตอนนี้ก็กลับมาฟื้นความสัมพันธ์กับทางด้านซาอุดีอาระเบียในขณะที่อิหร่านนั้นเนี่ยครับก็ตั้งเป้าว่าจะเดินหน้าฟื้นความสัมพันธ์กับบาเรนกับทางด้านจอร์แดนกับทางด้าน ในส่วนของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับเพื่อที่จะทำให้ภูมิภาคนี้กลายเป็นภูมิภาคแห่งความรักความสามัคคีเพื่อที่จะเดินหน้าพัฒนาเนี่ยครับเรื่องราวต่างๆไปด้วยกัน ซึ่งล่าสุดอย่างที่บอกครับว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนนั้นก็โทรศัพท์พูดคุยกับมกุฎราชกุมารโมฮัมเหม็ดบินซัลมานหลังจากที่รับหน้าที่เป็นตัวแทนปรับความเข้าใจปรับความสัมพันธ์จนกลายเป็นผลสำเร็จนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่น่าสนใจน่าติดตามที่ช่อง THA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ